สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ยุ่งๆบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนอนบ่หลับเมื่อคืน พระอาทิตย์ตก อ่า พระอาทิตย์ตอนเช้ามั้ง ฮะ มันสะท้อนเนาะ เสียงนกเสียงกาจั๊วจ้าจั๊วจ้า <laughs> ถืกต้นไม้พอดี อันนั้นก็สร้าง แต่ว่ามื้อนี้อันจะพามาเบิ่งอันนั้นนะคะพี่น้อง โอ้ยพระอาทิตย์ มันสะท้อนพอดี อ่า เขาบอกว่า ผู้ใดปลูกว่านหางจระเข้ออกดอกสิโชคดี นี่แหละ อันปลูกก่อนอันมาสร้างบ้านเนาะ อันปลูกไว้ อ่า เริ่มสร้างบ้านแล้วแหละ อันก็ปลูกไว้เนาะค่ะ ออกดอกค่ะพี่น้อง ว่านหางจระเข้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็คงจะบานเนาะค่ะ อืม หญ้าหลาย อันบ่ทันได้เอาหญ้าออกพอเทื่อนี่ แขนงออกเต็มแล้วค่ะพี่น้อง แขนงออกเต็มแล้ว โอ้ อันนี้ต้นต้นแรกที่อันเอาเอาอันเอาแค่แขนงอัน หน่อเดียวน้อยๆส่ำนี้นี่แหละปลูกนี่ อ่า นี่ มันก็แตกออกเรื่อยไปหลายไปเรื่อยเนาะ อืม นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นอาจจะดอกบานเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าไผปลูก ว่านหางจระเข้ออกดอก คนปลูกจะโชคดี มีลาภมีหยังแบบนี้เนาะค่ะ อันก็บ่รู้คือกัน <laughs> มื้ออื่นดอกอาจจะบานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตกหลาย ไปเกี่ยวตากข้าวหน้าบ้านเมียนบ่ทันแล้วอยู่ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ